สวัสดีค่ะ วันนี้วันที่ 27 พฤศจิกายนนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่ร้าน Chin Mobile 2 นะคะ ที่
ลบสักค่ะ
ลมสักโลตัสลมสักจังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะมา recheck มา test เรื่องโปรโมชั่นสำหรับเดือนนี้เก่าแลกใหม่นะคะ ก็เดี๋ยวให้น้องอรแนะนำให้หน่อยค่ะ เดือนนี้มีโปรโมชั่นอะไรดีๆบ้างคะ
ก็ตอนนี้นะคะ ถ้าลูกค้านำเครื่องเก่ามาแลกเครื่องใหม่นะคะ ได้รับส่วนลดสูงสุดถึง 5,000 บาทเลยค่ะ
อืม อืม
ใช่
ต้องนำมาแลกซื้อเป็นรุ่นอะไรอะคะ
จะเป็นตัว C43 13 แล้วก็เป็น S21 ค่ะ
อืม ก็จะได้รับส่วนลดเพิ่มเติมด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะใช่ ตอนนี้ก็เพียงแค่นำเครื่องเก่านะคะมาเทรดเก่าแลกใหม่นะคะ
อืม
เพียงผ่าน8ขั้นตอน
แต่ขั้นตอนมีอะไรบ้างคะ
ค่ะ ก็จะออกหน้าจอ home ได้ค่ะ
อืม
แล้วก็เข้า Account ได้นะคะ แล้วก็โทรออกได้ จอไม่แตกไม่เขียวไม่กระพริบค่ะแล้วก็สามารถที่จะเข้าตัว
อืม
Google Account ได้ปกติ
ก็เข้าได้ คือต้องออกได้ปกติด้วยถูกไหม
ใช่ ใช่ค่ะ
โอเค แล้วก็ได้ข่าวเดือนนี้มีส่วนลดเพิ่มเติม
ใช่ค่ะ
สูงสุดเท่าไหร่คะ
สูงสุด5,000ค่ะ
รุ่นอะไรบ้างที่จะได้รับส่วนลดเพิ่มอีก5,000ถ้าลูกค้านำมาแลก
จะเป็นรุ่นที่ลูกค้านำมาเทรดหรือว่าเป็นรุ่นที่เอามาแลกค่ะตอนนี้ก็จะเป็น
อืม
C43 13 แล้วก็จะเป็น S21
ถ้ามาแลกซื้อ C43 C Flip 3
ใช่ค่ะ
แล้วโทรศัพท์รุ่นอะไรบ้างของลูกค้าที่นำมา
ก็จะเป็นตัว 11 Pro
11 Pro เดือนที่แล้ว
12 11 Pro Max
อันเดือนที่แล้ว เดือนนี้เริ่มตั้งแต่ iPhone
อ๋อ iPhone 6
iPhone 6 ขึ้นไป
ค่ะแล้วก็ S7 ค่ะแต่
S7 ก็คือ Samsung S7 ขึ้นไปได้หมดเลย
ค่ะ
ถ้าเป็นโน้ตล่ะ
ถ้าเป็นโน้ตก็จะเป็นโน้ต7ขึ้นไป
โน้ต 8จำง่ายๆ
โน้ต
6 7 8
ค่ะ
เนาะ3เลข 6 7 8 6 ก็คือ iPhone 6 ขึ้นไป 7 S7 ขึ้นไป Samsung S7 8 ก็คือ
ค่ะ
Note 8 ขึ้นไป ถ้าลูกค้านำเนี่ยเครื่องพวกรุ่นพวกเนี้ยมารับเป็นมาแลกกับเราก็เป็นส่วนลดก็จะได้รับ top up เพิ่มอีก 5,000 บาท
ค่ะ
เนาะโอเคอ่าถ้าลูกค้ายังมีความกังวลอยู่ ถ้าลูกค้ามีความกังวลอยู่แบบว่าอุ๊ยได้ราคาน้อยจังเลยพี่แบบเก็บไปให้คนที่บ้านใช้ดีกว่าเราจะมีวิธีการจูงใจลูกค้ายังไงให้มาเทรดกับเราวันเนี้ย
ถ้าลูกค้าแบบยังใช้อยู่อะค่ะนานไปแอปมันจะแบบเหมือนใช้ไม่ได้แล้วเพราะว่าเราที่จะต้องอัพซอฟต์แวร์ไปตลอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะอย่าง
อืม อืม
Android อย่างเงี้ย
อืม
ถ้าลูกค้าใช้ในแอปของ K Plus อยู่หรือว่า LINE อยู่อะค่ะถ้า Android มันไม่ใช่ปัจจุบันอย่างเงี้ยอาจจะใช้ไม่ได้ค่ะ
อืม
ซึ่งถ้าลูกค้านำมาเทรดอะก็จะได้ในเครื่องใหม่ด้วยแล้วก็ได้ส่วนลดไปด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
อืม เออมันคุ้มกว่าเนาะ
คุ้มกว่าใช่ค่ะ
อืมโอเค
ดีกว่าทิ้งไว้เฉยๆ
แล้วถ้ามีข้อกังวลใจอีกว่าอุ๊ยเนี่ยร้านคุณลุงหน้าบ้านเขาก็รับซื้อโทรศัพท์เหมือนกันพี่เอาไปขายตรงร้านตู้หน้าบ้านดีกว่าน้องอรจะมีวิธีการพูดยังไงให้เขามาเทรดเรา
<laughs> ค่ะ เอาแล้ว
<laughs> ยังไงดียังไง
คือถ้ามาเทรดกับเราอะค่ะจะได้เอามาแลกกับเราเก่าแลกใหม่กับเราอะค่ะก็จะได้ในส่วนของเกรด
อืม
A เพราะว่าถ้าสมมติลูกค้าไปอย่างเงี้ยจอมันเขียว
อืม
burn อย่างเงี้ยค่ะก็จะได้ในสภาพเครื่องตามที่สภาพเป็นเกรด
อืม
C หรือว่า D ไปเลยอย่างเงี้ยค่ะซึ่งของเราให้ราคาสูงสุดอยู่แล้ว
อืม ต้องบอกเลยว่าของเราเนี่ยประเมินแค่8อย่างเองเนาะแต่ว่าถ้าเป็นร้านตู้อะ
ใช่ค่ะแค่8 ขั้นตอนเพียงแค่10 นาทีเท่านั้นค่ะ
ไวด้วย
อาจจะไม่ถึงด้วยถ้าแบบผ่านเลยเลยอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ อืมเพราะว่ามัน 8อย่างเองเนาะส่วนร้านตู้น้องออนคิดว่าเขาประเมินอะไรบ้าง
ใช่ ใช่ ก็โอ้โหอาจจะดูดูดชาร์จไปด้วยเลยอย่างเงี้ยค่ะทดลองชาร์จอาจจะลองเช็คข้อมูลเต็มหรือเปล่าอะไรเงี้ยนานเลยค่ะหรือว่าบางทีถ้าสมมติว่าการล้างเครื่องอ่ะ
อืม อืม
บางทีเขาไม่ล้างต่อหน้าลูกค้าความปลอดภัยของลูกค้าก็จะ
อืม
อาจจะแบบโดนแหละใช่ค่ะ
น้อยเนาะอาจจะโดนแบบดูดคงดูดคลิปดูดรูปภาพ
ใช่ ใช่
ยิ่งบางคนมีพวกข้อมูลพวกสำเนาราชการหรือว่าพวกแอปการเงินการธนาคาร
ค่ะ ค่ะ ใช่แต่ถ้าของเราก็คือจะล้างเครื่องให้ลูกค้าเลย
ต่อหน้าเลย
ใช่ต่อหน้าเลยก็คือ3 ครั้งกว่าจะแบบเอาไปอีกทีหนึ่งก็ล้างอีกอย่างเงี้ย
อืมล้างของเรารอบหนึ่งแล้วก็มีรีโมบี้มารับเครื่องล้างอีกพอไปถึงที่บริษัทก็ล้างอีกรอบหนึ่งอันนี้ก็มั่นใจได้เลยเนาะว่าจะปลอดภัย
ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ มั่นใจใช่ค่ะความปลอดภัยสูงกว่าล้างตู้ทั่วไป
แล้วการโอนย้ายข้อมูลนานไหม
โอนย้ายข้อมูลก็ไม่นานค่ะ โอนย้ายฟรีด้วยถ้าลูกค้าแบบจะไปซื้อข้างนอกหรือว่าไปเปลี่ยนกับข้างนอกเนี่ยเขาอาจจะแบบคิดค่าใช้จ่าย300
อืม
400แต่ว่าถ้ามากับเราเนี่ยสามารถที่จะย้ายฟรีด้วย
อืม อืมต้องย้ายฟรีสมัครเมลฟรีทำให้ทุกอย่างเลย
ใช่ ใช่ค่ะ
เนาะก็เรียกได้ว่าถ้า
คุ้มกว่า
มาที่นี่ก็คือครบ one stop service เลยไม่ต้องแบบวิ่งไปวิ่งมาหลายที่นะคะอันนี้ก็คือจุดแข็งของเราเนาะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
โอเค ให้น้องออนนะคะขายตัวแท็บให้พี่หน่อยพอดีพี่สนใจจะซื้อไปให้ลูกลูกตอนนี้อายุ9ขวบกำลังเรียนออนไลน์อยู่เลยค่ะ
ก็คือตัวนี้นะคะจะเป็นตัวแท็บ A7 Lite LTE นะซึ่งตัว
อืม
LTE เราก็สามารถที่จะใส่ซิม
อืม
ที่จะโทรออกได้แล้วก็เล่นเน็ตนะคะระหว่างที่ลูกค้าออกไปข้างนอกนะคะซึ่งตัวนี้นะคะคุ้มมากเลยนะคะแล้วก็พกพาง่ายสะดวกนะคะเห็นมือน้องออนไหมคะ
มือน้องออนเท่ามือลูกพี่เลยอ่ะ
นี่มือเล็กมากแต่ก็สามารถที่จะจับได้อย่างถนัดเลยนะคะกับตัว A7 Lite ซึ่งหน้าจอก็ 8.7 นิ้วเลยนะคะ
อ๋อหน้าจอใหญ่เนอะแต่ว่า
ใช่ จอใหญ่
สำหรับแบบน้องๆหนูๆมือเล็กๆก็สามารถถือได้สะดวก
ใช่ค่ะ แล้วก็ ใช่ค่ะแล้วก็ช่วงนี้ช่วงของการเรียนออนไลน์สามารถดูได้แบบเต็มตามากขึ้นนะคะสังเกตว่าขอบมันจะบางลงด้วยนะคะ
อืม อืมได้หน้าจอใหญ่แล้วทีนี้ถ้าเวลาเรียนมันจะฟังคุณครูชัดไหมอะลูก
ใช่จอใหญ่ ชัดค่ะเพราะว่าตัวนี้เป็นระบบเสียง Dolby Atmos นะคะซึ่งเสียงรอบทิศทางเลยค่ะแล้วก็หน่วยความจำก็เยอะด้วย32กิกให้แรมมาถึง3กิกะไบต์เลย
ถ้าพี่ต้องแบบมีการ save ไฟล์งานหรือว่าถ่ายการบ้านเยอะๆอย่างเงี้ยตัวเนี้ย32กิกจะพอไหม
ถือว่าพอค่ะตัวนี้ใช่เพราะว่ามีเพิ่ม micro SD card ให้อีกด้วยนะคะ
เพิ่มได้กี่กิกอะค่ะ
เพิ่มได้ถึง1เทราไบต์เลย
1 เทราไบต์เท่ากับกี่กิก
เท่ากับ1,000กิกเลยค่ะ
อ้าวเยอะมากมาก
ใช่ save ได้เยอะมากค่ะจอใหญ่คุ้มค่ะช่วงเรียนออนไลน์นะคะ
โอ้ยแล้วถ้าแบตหมดชาร์จนานไหมเนี่ย
ไม่ค่ะตัวนี้รองรับชาร์จเร็วค่ะเป็น Type C นะคะตัวนี้ชาร์จเร็วถึง15วัตต์นะคะแบตก็อึดค่ะ5,100มิลลิแอมป์เลย
อืม โหเป็นไทซีด้วยนี่ถ้าเทียบกับแบรนด์อื่นๆในราคาใกล้เคียงกันเนี่ยของเขายังเป็นไมโคร
ใช่ค่ะ
USB อยู่เลยเนาะ
ค่ะใช่ซึ่งมันก็จะเสียง่ายกว่าอย่างของเราด้วยนะคะ
อ่าโอเค
เดียว
โอเคก็เสริมนิดนึงเนาะตัวเนี้ยถ้าสมมติถ้าเราจะขายให้กับลูกค้าค่ะถ้าเขาบอกว่าเอ้ยพี่จะซื้อไปให้ลูกเล่นอะไรเล่นอย่างเงี้ยเราก็ใส่ story เข้าไปหน่อยว่าน้องเนี่ยเวลาเขาเอาไปเรียน
ค่ะ
เขาจะได้ประโยชน์อะไรหรือว่าเวลามันเป็น LTE ใช่ไหมมันใส่ซิมได้อะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
เวลาเอาไปขึ้นรถ
ค่ะ
เล่นบนรถหรือว่าเล่นนอกสถานที่ตัวนี้ก็สามารถเล่นได้
ใช่ค่ะ ค่ะ
อืม
ก็สมมติว่าถ้าเป็น Wi-Fi อย่างเงี้ยส่วนใหญ่นะที่ลูกค้ามาก็จะเอาไปให้เด็กที่บ้านใช้เป็นตัว
อืม ที่เขาอยู่บ้านมี Wi-Fi อยู่แล้ว
Wi-Fi ใช่ค่ะ ใช่แต่ถ้าเป็นตัว LTE เนี่ยจะขายง่ายเลยตรงที่ผู้ใหญ่เขาก็ใช้เหมือนกัน
อืม
ค่ะก็เน้นในเรื่องของจอใหญ่แล้วก็โทรเข้าโทรออกอย่างเงี้ยค่ะที่เข้ามา
อื
ก็จะขาย
ม
LTE ง่ายแต่ถ้าเป็น Wi-Fi ก็จะเป็นเหมาะสำหรับเด็กที่ตอนนี้ช่วงเรียนออนไลน์
อืม
ค่ะ
ผู้ใหญ่บางคนเขาก็อยากได้มือถือจอใหญ่ๆอะเนาะ
ใช่ค่ะใช่
ที่มันโทรเข้าโทรออกได้จอใหญ่บึ้ม
อย่างลูกค้าเมื่อเช้านี้ก็จบไปกับตัวจอใหญ่นี่แหละค่ะแล้วก็ใส่ซิมได้
อ๋อ เอออันนี้ก็เป็นจุดขายจุดแข็งของเราเหมือนกัน
ใช่ ใช่ค่ะจุดเด่นใช่ค่ะ